สวัสดีครับมันจบแล้วนะครับผม อยู่ที่ นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในนะครับ 0.14.3 นะครับผม ลองเอาไมค์ครับดูสักหน่อยนะ
วันนี้เราสร้าง
ไมค์ครับมันก็ยังอยู่
พี่จะบอกอะไรให้นะ เรามีช่องตัวเองแล้ว
เดี๋ยว
เรามีช่องตัวเองแล้ว ดีใจสุดๆเลยแต่ว่าบาง
ผมจะมาลองเล่นเอาแบบ
เรา
ว่าแบบนี้เอาแบบ
พี่หนูมีช่องตัวเองแล้ว แล้วก็
รู้
มี
S
U R
S
U R
I เลย
เฮ้ยอะไรนะ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เราจะมาเอาแบบ survival กัน เอาแบบแค่ทีมดีกว่าแบบแค่ทีม C
เกมมาก
C C R E A C I E A นะ C I E A
คือว่าไม่ชอบภาษา ทำไมแต่
C C เป็นหนึ่งอ่ะตัว C ไม่เจอ
หาตัวซีไหน
C R A
ตอนนั้นเราเว้ย
T I V E ใช่ไหม
ใช่
มั้ง เออใช่
เอาตอนนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เดี๋ยวผมก็จะมา
วันนี้ เราไปดูมาแล้วว่า มาดูของเราเลย
เอาทำไมมันถึงเป็นดัน เซิร์ฟเวอร์ว่ะ
จำ
เอาไม้สอง อะไรเนี่ย
ของอะไรโตขึ้นกว่าเยอะเลยอ่ะ
เออแล้ว
ก็ไตก็ไร
เออ ใหญ่โตขึ้นใช่ไหมแล้วแกเรามาดูหมูนะ
มีดอกไม้ด้วย ว้า
ตาโคตรเหล
ตาโคตรเลย
เออตาคนดี
โอ้และของก็ใหญ่ดี นั่นนะเอาใส่เร็วให้หน่อย
ว่าของเปลี่ยนไปรู้สึกว่าของมันเปลี่ยน
เออเพราะมันยังไม่มาเลย
เอาใส่เร็วให้หน่อย
รู้สึกว่ามันของเปลี่ยนไปเด้อ
เอาใส่เร็วไม่ได้หรอพี่
ได้
พูดแบบ
เอาขอเชิญ
พินนะ
วันนี้ผมก็จะมาดูความลับของ creeper กันนะครับ
ขี้เปิดนะ
ว่ามันคืออะไรผมจะเสกคลิป
เสก creeper บ่ได้ แล้วสัตว์เลี้ยงไม่ออกมาเหรอเนี่ย
ไม่ นี่ดูครับ
ที่เปิด
creeper มันกลัวอีนี้
creeper
เป็นแป๊บ
creeper
creeper มันกลัวแมว creeper มันกลัวแมว
ทำไมหรอ
แมวเยอะมากมาก เอาตอนนี้ก็ ของอะไรทุกอย่างเป็นไปหมดเลย
แล้วช่องเก็บของรู้สึกว่ามันน้อยลงด้วยนะ
ใช่แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นดูชัด อะไรก็ดูชัดหมดเลยอ่ะ ดูจะปุ่มก็ได้นะ
ข้าม นี่ครับผมชอบอันนี้ที่มันโอ้โหมันสามารถที่ว่า จะทำได้เวอร์ชันนี้ผมก็เคยเล่นนะเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วผมไป
จะติด
เล่นเวอร์ชันนู้นแทนนะ
เอา ก็ได้ดีกว่า แล้วก็ เรามีจุดสำคัญอยู่ไหม
ดูกันนะธนูสิมันเหมือนเดิมไหมเพราะผมไม่ได้เล่นเวอร์ชันนี้นานไง ผมยังจำได้อยู่นะ มี
นี่วันนี้สอบ มันจะนี่แน่ๆ
โอ้
ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ขออภัยนะครับ ผม ขอตัดต่อคลิปแป๊บ มาแล้วนะครับผมจำได้ว่าเวอร์ชันก่อนมันจะต่อบล็อกให้จำกัด ขอ
สองคน
เอา
สองคน
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
วันนี้เราจะไม่
มันต่อบล็อกจำกัดนะครับผมขึ้นไปต่อข้างบนได้มันก็ไม่เลยก้อนเมฆ แต่เวอร์ชันของผมมันเลยได้ แต่มันเลยได้ไม่สุด มันก็ไม่มาก หนักนะครับผม นี่นะครับจะถึงก้อนเมฆแล้วมันก็จะต่อไม่ได้เลยนะ นี่ มันต่อบล็อกได้128บล็อก
โอ้ ว้าวเยอะมาก
ที่ผมตอนนี้ก็ 128บล็อก
เยอะมากเหรอเนี่ย
เวอร์
มันจะไอ้นา มันจะไอ้นา ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาดูแบบ
กลับไปเลยเดี๋ยว
ระเบิดแบบ บันได
อยู่ดีบนที่นอน มาตั้งยากที่ เฮ้ยช่างย
ยากมากอะต้องฟังผม
เอา
คือแบบง่ายๆคิดแบบ แต่นี่ผมก็จะโชว์ตัวกัน
ที่วิ่งมาตั้งยาก
มันจะไม่ได้มันจะแรงมาก
เอาผ้าไปทิ้ง
รับรอง ว่ามันน่าจะไม่หลุด
เอาผ้าไปทิ้ง เอาผ้าไปทิ้ง เอาตั้งยาไปทิ้งอีก เอาไปทิ้ง เอามือกับ เอากับขี้กับเดียวไปทิ้ง ไอเดียวกับเที่ยเอาไปทิ้งเลย
เดี๋ยว ก็ทำเป็นบันได
มาสยา เอาป้องนมไปทิ้ง
ทำเป็นบันไดเพื่อจะ
ป้องนมใครอะนี่
ข้องจากับบังนมเดียว
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแม่ผม
หน้านี่ของใครนี่
มันแม่มันเรียกแม่
นี่ของใคร
น้าของผมนะ เพราะว่า
นี่
เป็นแม่ของน้องผมนะครับผม
ไม่ทำ
เดี๋ยว
แล้ว
เวอร์ชันนี้มัน เล่นยาก
และบริษัท
ทำไม่ทำไม หอมไหม มาตั้งก็ละหอมไหม
เอาไปทิ้ง
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอยกมือได้แชร์ subscribe ด้วยเจอกันคลิปต่อ ไปด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเราก็ระเบิดก่อน
ใครเอาป้องนมใครกินป้องนมพาไปทิ้งนี่นี่นี่เล่พาไปทิ้งเลย ใครกิน จะตีถังซ้ำเลยนะ พาไปทิ้งไป
มาเลยมาเลย